สายธาตุดินเป็นคนที่ฟินเกี่ยวกับเรื่องศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นภาระหนักน้อยเราก็สามารถสู้ได้ ชาวราศีพฤษภมักจะมีวิถีแนวคิดทางด้านการดำรงตน ให้มีความมั่นคง ไม่ชอบใช้ชีวิตมีความสุ่มเสี่ยง และที่สำคัญก็คือคนราศีนี้มักจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางด้านความคิดสร้างสรรค์เป็นพิเศษ ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะได้ตำแหน่งเกษตรครรลองชีวิตของชาวพฤษภมักจะอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างมีความมั่นคง หลายคนชาวพฤษภมีเกณฑ์จะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่สิ่งที่ต้องระวังนั้นไซเพราะเราอย่าเป็นคนที่หาเรื่องใส่ตัว บางช่วงบางเวลานะครับชาวพฤษภจะมีอาการเหวี่ยงหงุดหงิด มักจะมีอาการคิดแบบปรี๊ดๆขึ้นมา ถ้ามีอาการทางจิตดังกล่าวปรากฏขึ้นมา ผมอยากจะให้ชาวพฤษภนะครับนับ1ถึง100ชลอยชาวพฤษภนะครับนับยังไม่ถึง50 จิตใจคนก็เริ่มสงบลงแล้ว สถานการณ์ดังกล่าวนะครับอธิบายในเชิงโหราศาสตร์ว่าดาวพระราหูกุมลัคนา หลายคนชาวพฤษภอาจจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้ฉันอารมณ์เหวี่ยงเหลือเกิน กรณีที่ชาวพฤษภมีครอบครัวแล้ว ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ธันวาคม จะมีเรื่องเงินนะครับที่คุณจะต้องไปช่วยเหลือแฟนของคุณก็ได้ หรือจะพูดให้ดีหน่อยนะครับแฟนคุณอาจจะช่วยใช้ตังในกระเป๋าคุณพนะ เรามาดูพื้นดวงชะตานะครับ ชาวพฤษภธาตุดิน ในเดือนธันวาคมผ่านไพ่พยากรณ์เป็นอย่างไร The Temperance King of Wands The High Priestess Seven Swords and Knave of Wands สองหน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่ The Temperance and King of Wands สถานภาพทางด้านชีวิตนะครับของชาวพฤษภยังอยู่ใน status หรือสถานะที่ค่อนข้างมั่นคงดี อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบคิดหรือรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณปรากฏขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมักจะอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสร้างสรรค์ แต่สิ่งที่ผมต้องบอกนะครับให้คุณเฝ้าระวังเตือนตัวเองบ้าง จะมีกรณีที่ชาวพฤษภนะครับถูกกลั่นแกล้งเสียดแทงหรือแทงข้างหลัง ประเด็นที่ 2 ชาวพฤษภที่มีรูปแบบการใช้ชีวิตนะครับหรือมีรูปแบบธุรกิจการทำงานในสายเทาในช่วงเดือนธันวาคมนี้อาจจะต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ สายเทาหลายคนอาจจะเข้าใจนะครับในเดือนนี้จะต้องระวังหมา อาจจะมีเรื่องดราม่านะครับที่ใครบางคนหมั่นไส้คุณนะครับแล้วก็กลั่นแกล้งคุณให้ข้อมูลเชิงเท็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวพฤษภสายผีน้อยผีใหญ่นะครับในการที่จะออกนอกบ้านนั้นไซจะต้องระมัดระวังตัวนิดหนึ่ง Nine Cup The Tower Queen of Swords Two Pentacles and Eight of Cups ถ้าตีหน้าไพ่ The Tower นะครับสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกหลายคนชาวพฤษภที่มีอาการเครียดแค้นชิงชังพยาบาท หมายรวมถึงจิตใจที่มีอาฆาตมาตร้าย ผมต้องบอกให้รู้ไว้นะครับ มันมีแต่จะทำร้ายใจและก็ทำร้ายร่างกายของคุณ สุภาพสตรีชาวพฤษภคุณลองสังเกตง่ายๆ วันไหนที่คุณอารมณ์ไม่ดี คุณก็จะเขียนคิ้วไม่สวย ทาแป้งแป้งก็จะไม่ค่อยติดหน้า ผมไม่ได้ดราม่านะครับ ผมอยากจะให้คุณพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเอง แต่ในทางกลับกันชาวพฤษภบางคนอาจจะคิดได้ว่าอารมณ์ความเครียดแค้นจริงจังพยาบาท มันไม่ได้ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นเลย แทนที่จะไปคิดจับจดกับสิ่งไร้สาระเหล่านั้น เรากลับมาให้ความสำคัญในการทำชีวิตปัจจุบันให้ดีกว่าและดียิ่งขึ้นสองหน้าไพ่ใบจบคือหน้าไพ่ Two Pentacles and Eight of Cups หลายคนชาวพฤษภอาจจะเป็นคนที่คิดกลับกันนะครับเราไม่อยากจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันไม่ดีในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้เรากำลังโฟกัสในเรื่องของการสร้างงานสร้างเงินแล้วก็ make money ประเด็นสำคัญภาพรวมพื้นดวงชะตาชาวพฤษภผมอยากจะให้ความสำคัญนะครับในการควบคุมอารมณ์จิตใจของคุณเป็นพิเศษเพราะจิตใจคนเรามันไม่สดใสทำอะไรมันก็จะไม่ดีโรคต่างๆมันก็จะตามมายิ่งคนที่ทำการค้าหรือคนที่ค้าขายอารมณ์ร้ายๆของคุณนะครับมันจะทำให้ยอดขายคุณลดลงด้วยอันนี้เตือนไว้อาจารย์โหราศาสตร์ผมสอนมาเรามาดูเรื่องหน้าที่การงานนะครับรู้สึกออนะเดือนนี้แขวะพฤษภแรงจริงๆ <laughs> ผมก็เป็นพฤษภเหมือนกัน The Wheel of Fortune Nine Wands Eight Cups Knave of Cups and Two Wands โอกาสหน้าที่การงานนะครับเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างสดใสถึงแม้ว่างานที่เข้ามาในเดือนนี้มีแต่งานค่อนข้างหินค่อนข้างยากแต่ข้อดีของพวกเราชาวพฤษภนะครับไม่ว่าจะเป็นงานยากหรืองานลำบากเราสู้ได้สไตล์หรือปรัชญาการทำงานของชาวพฤษภในเดือนนี้ Knave of Cup and Eight Wands จงเป็นคนที่กลับมาใส่ใจสนใจในหน้าที่การงานและความรับผิดชอบงานของคุณอย่าไปส่งใจแส่ใจไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านทำการทำงานอะไรนะครับพอว่างจากงานแล้วจงมีเวลาพักแล้วเรียนรู้ที่จะวางแผนอนาคตในปีหน้า 2564 ด้วยที่กล่าวเช่นนี้ไม่ใช่อะไรเพราะหน้าไพ่ไฟครับมันเป็นเรื่องของการวางแผน planning กรณีชาวพฤษภนะครับเป็นคนทำงานอาชีพคนค้าขายคุณถามผมว่ารายได้อยู่ในเกณฑ์อย่างไรผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับแต่มันอาจจะไม่เปิงไม่ปังเท่าไหร่แค่นั้นเอง The High Priestess Two Swords Knight of Pentacles Six Swords and the Sun ในการทำธุรกิจนั้นมันก็ต้องมีการแข่งแย่งมันก็ต้องมีชั้นเชิงมันก็ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมเอาตรงๆนะครับชาวพฤษภที่อยู่ในสายงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจในเดือนนี้นะครับโอกาสการได้เงินตามน้ำผมต้องบอกว่าอาจจะมีแต่มันอาจจะถูกแข่งแย่งหรือมีการตกหล่นบ้างได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยกรณีชาวพฤษภนะครับเป็นคนที่ทำธุรกิจอยู่ร่วมกับสายงานข้าราชการไม่ว่าจะเป็นการประมูลงานการจัดซื้อจัดจ้างอาจจะมีประเด็นการเสียเหลี่ยมจ่ายเงินโดยไม่เกิดประโยชน์แต่สุดท้ายได้สุดนะครับงานดีลกับข้าราชการมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอันนี้คือความหมายหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ The Sun ในเดือนธันวาคมนี้นั้นนะครับสถานการณ์ที่เป็นปัจจุบันชาวพฤษภมักจะเผชิญกับคนที่มีความเสแสร้งสตอโบแหลเราก็ต้องเป็นคนที่ทันคนอ่านเกมคนให้ขาดด้วยถ้าชาวพฤษภถามว่าภาพรวมหน้าที่การงานในเดือนนี้เป็นอย่างไรผมมองว่าหน้าไพ่ The Wheel of Fortune and the Sun นะครับมันเปิดหัวแล้วก็ปิดท้ายอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆแต่คุณจะต้องเคี่ยวนะครับแต่คุณจะต้องเข้มคุณจะต้องอ่านคนให้เป็นเลี่ยงไม่ได้นะครับชาวพฤษภคนทำงานคนสู้ชีวิตในเดือนนี้นะครับคุณเจอหลายประเภทเลยทั้งเสือสิงห์กระทิงแรดแถมหมาปากเหม็นๆอีกต่างหาก เรามาเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงดีกว่าสายโสดชาวพฤษภที่ยังโสดอยู่ฝากกรุณาพิมพ์เลขหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งก็แล้วกันกับกลอนสายโสดประจำเดือนธันวาคม เดินทางเปลี่ยวเดียวดายกลางสายหมอก เคยช้ำชอกหลอกตัวเองกับเพลงเหงา เมื่อไรหนอขอเจอใครจริงใจเรา สายลมหนาวไม่มีเขาเหงาไหมเธอณโหราขาสายโสดโหมดอ้างว้าง ก็มีบ้างบางเวลาดราม่าเพ้อ ธันวานี้มีลุ้นไหมได้พบเจอ คำว่าเธอตรงใจกลางที่กลางใจ มหากวีใหญ่ชื่ออุโคตนะครับนามเชคสเปียร์ท่านได้กล่าวไว้ว่าสายน้ำหาได้รอผู้ใดไม่แต่สายอะไรอาจจะทำให้คิดถึงใครบางคนสายโสดหรือสายไม่โสดชาวพฤษภถ้าชอบแคปชั่นหรือกรประจำเดือนนี้ฝากกรุณาพิมพ์777มาด้วยแล้วกันผมอยากจะบอกสายโสดว่านะครับถ้าอยากจะเป็นพระลอเราก็ต้องตามไก่แต่ถ้าคุณอยากจะเจอคนจริงใจฝากกรุณาพิมพ์444มาด้วยแล้วกันส่วนคนไหนอยากจะเจอคนจริงใจเร็วๆนะครับฝากกรุณารัวเลข4มาเลย <laughs> รัวเลข4มา1ปีแล้วไม่เห็นเจอสักทีเลยอ.นะบ้าบอ <laughs> Ten Sword Three Pentacle The Chariot Five Cup and Eight Sword ห้าหน้าไพ่ความรักสายโสดอยู่ในโหมดค่อนข้างแข็งกระด้างหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เป็นความเจ็บปวดเข้ามาในชีวิตชาวพฤษภสายโสดหลายคนอาจจะเสียจริตนะครับเบื่อเกี่ยวกับเรื่องความรักไปก็มีหลายคนสายโสดอาจจะรู้สึกว่านะครับเกลียดโชคชะตาที่เหวี่ยงคนตอแหลให้มาเป็นบาดแผลในหัวใจผมต้องบอกว่าหน้าไพ่ดาบที่ค่อนข้างแรงนะครับคือหน้าไพ่10ดาบและหน้าไพ่8ดาบโอกาสความเป็นไปได้นะครับที่สายโสดจะมีโอกาสอยู่ในโหมดเปิดหัวใจในเดือนธันวาคมนี้ไซอาจจะมีความเป็นไปได้ที่คุณจะกินแห้ว Eight of Swords Four Swords The Moon Nine Cup and King of Wands จะบอกว่า10หน้าไพ่ความรักสายโสดแทบจะบอกว่าอยู่ในโหมดที่ค่อนข้างหมดสิทธิ์มาถึงตอนนี้ทำให้ผมคิดถึงแคปชั่นบทหนึ่งที่กล่าวไว้ว่าโคลงสี่สุภาพก็ต้องมีเอก7โท4สายโสดสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับคงต้องทำใจนิดหนึ่งเรามาดูความรักสาย 1.5 นะครับสำหรับคนที่กำลังคบหาแต่ยังไม่ได้ยืน status ว่าเราสองคนเป็นแฟนกันในเดือนธันวาคมนั้นจะมีโอกาส up status เป็นคนที่มีแฟนหรือไม่ Ten Cup the Star Four Wands Eight of Pentacles and Ten Wands หน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่ Ten Cup เป็นหน้าไพ่ที่ดีที่สุดใบหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักและความสัมพันธ์ของใจสองใจกายสองกายผมต้องบอกว่าความรักของสาย 1.5 อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสดใส มองไปทางไหนนะครับก็เห็นแต่หน้าเธอพนะสามหน้าไพ่ที่ตามมานั้นนะครับก็คือ Four Wands Eight of Pentacles and Ten Wands จะบอกว่าความรักสาย 1.5 ไม่ได้ชิดใกล้แค่ใจ 2 ใจ บางคู่บางรายนะครับอาจจะมีความสัมพันธ์ถึงในระดับครอบครัวนะครับดี Three Wands Two Wands The Strength Knave of Pentacles and The Judgment หน้าไพ่ The Judgment นะครับเป็นหน้าไพ่ใบจบ หลายคู่สาย 1.5 มักจะมีการเปลี่ยนสถานะไปแล้ว และนอกจากนี้นะครับหน้าไพ่ The Strength มันเป็นหน้าไพ่ที่ให้พลังสนับสนุนบรรยากาศความรัก หลายคู่นะครับมักจะมีความเชื่อมั่นและก็มั่นใจว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่และเป็นตัวจริง เรามาดูความรักสายมีคู่นะครับชาวพฤษภในเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร The Hermit Six Wands Three Swords The Tower and Four Wands สายมีคู่อาจจะเกิดจากตัวคุณนะครับชาวพฤษภหรือแม้กระทั่งแฟนของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครคนใดคนหนึ่ง ให้ความสำคัญกับคนนอกบ้านหรือสถานะปอกลอกของสังคมหัวโขน จิตใจของคนคนนั้นกำลังไปยึดติดกับสิ่งแวดล้อมภายนอก แล้วเขาอาจจะละเลยให้ความสำคัญกับคนภายในครอบครัว บรรยากาศที่จะเกิดขึ้นในจิตใจใครบางคนสายมีคู่ สะท้อนจากหน้าไพ่ The Hermit หลายคนอาจจะบ่นว่าชีวิตความรักของฉันทำไมโปรโมชั่นมันหมดเร็วเหลือเกิน อารมณ์โทสะจริตแล้วมันสะท้อนออกเป็นคำพูด ไม่ว่าจะเป็นเชิงการแกล้งเสียดแทงหรือการดูหมิ่นซึ่งกันและกัน มันอาจจะเป็นชนวนเล็กๆนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของสายมีคู่ มันเริ่มลดน้อยถอยลง มันมีความสุ่มเสี่ยงมากๆนะครับถ้าใครคนใดคนหนึ่งไม่สามารถควบคุมหรือท่าทีตัวเองที่เหมาะสมได้ มันอาจจะทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์ของสายมีคู่ไม่ค่อยดี The Judgment The World Knave of Pentacles Queen of Pentacles and Three Cups สายมีคู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับจะมีสถานะความสัมพันธ์ภายในครอบครัวที่ดีมาก นอกจากนี้หน้าไพ่ The World นั้นมันอาจจะสะท้อนนัยยะชาวพฤษภที่อยู่ในต่างประเทศต่างแดน หรือแม้กระทั่งมีแฟนเป็นคนต่างชาติ บรรยากาศความรักอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสดใส หลายคู่นั้นอาจจะมีกิจกรรมเชิงสังคมที่ค่อนข้างดีด้วย จะบอกว่าภาพรวมความรักสายมีคู่ชาวพฤษภในเดือนนี้ผมขออนุญาตจัดเป็น 2 กลุ่มแล้วกัน โดยเฉพาะกลุ่มแรกนะครับ ถ้าคุณรู้เนื้อรู้ตัวตั้งสติได้พยายามควบคุมคำพูดจิตใจคุณนิดหนึ่ง เปิดดวงเปิดไพ่เป็นเรื่องของณโหรา โชคลาภวาสนาเป็นเรื่องของคุณ เรามาดูโชคลาภลาภลอยนะครับ ชาวพฤษภในเดือนธันวาคมนี้หน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ Six ครับเป็นไพ่หมายเลขที่ 6 นะครับ บางคนที่มีบุตรหลานอาจจะให้บุตรหลานคุณหยิบโชคหยิบลาภให้ก็ได้ Seven Sword เป็นไพ่หมายเลขที่ 7 7 6 6 7 7 9 9 7 Five Wands เป็นไพ่หมายเลขที่ 5 5 7 7 5 5 6 6 5 บางคนอาจจะชอบ 5995 ด้วยก็ได้ Five Pentacle เป็นไพ่หมายเลขที่ 5 5 ย้ำนะครับ บางคนอาจจะเต็งโต๊ดตัวเดียวกัน 55 และหน้าไพ่ใบสุดท้าย คือ King of Cup เป็นไพ่หมายเลขที่ 9 ตัวเลขไม่เยอะนะครับ 7997 7667 บางคนอาจจะกันใน6996 ด้วยอีกคู่หนึ่ง ฝากแคปชั่นคั่นรายการสำหรับชาวพฤษภที่ชอบเกี่ยวกับด้านโชคลาภลาภลอย ภาษิตโบราณท่านกล่าวไว้ว่าเกิดเป็นหญิงแท้จริงอย่าหยุดสวยชาวพฤษภคนไหนที่อยากจะรวยช่วยกรุณาพิมพ์555มาด้วยกันส่วนชาวพฤษภสุภาพสตรีคนไหนที่อยากจะรวยแล้วก็สวยด้วยนะครับฝากกรุณารัวเลข5มาเยอะๆเลยเรามาดูโชคลาภลาภลอยอีกสักชุดหนึ่งนะครับหน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ The World เป็นไพ่หมายเลขที่21นะครับ2112กันเหนียว2772 King of Wands เป็นไพ่หมายเลขที่ 979972992 The Devil เป็นไพ่หมายเลขที่15 1551 The High Priestess เป็นไพ่หมายเลขที่2นะครับ2552และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ Ten Pentacles เป็นไพ่หมายเลขที่10 1001 2002กันเหนียว0990ด้วยอีกคู่หนึ่ง กราบขอบพระคุณนะพวกเราชาวพฤษภทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการชอบใครเราก็ต้องให้ใจแต่ถ้าชอบช่องนะโหราและไซฝากกรุณากด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดวงชะตาเป็นการส่วนตัวหรือจัดหาเบอร์คนเสริมดวงชะตาปรึกษาทางด้านฤกษ์ยามด้วยการขึ้นดวงไทยวันเดือนปีเกิดเวลาเป็นดวงบุคคลก็สามารถแอดไลน์ ID ผ่าน QR หรือไลน์ ID ที่หน้าจอทิ้งท้ายด้วยมุมมองความคิดให้พวกเราชาวพฤษภในเดือนธันวาคม คุณค่าของความเป็นคนไม่ได้วัดอยู่ที่ความยากดีมีจนแต่คือการดำรงตนให้มีคุณค่าในสถานะที่คุณเป็น และที่สำคัญก็คือเกิดเป็นไก่มันก็ต้องชนเกิดเป็นคนมันก็ต้องสู้ กราบขอโอกาสส่งความสุขสวัสดีปีใหม่นะครับมายังพวกเราชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ากับผมอาจารย์ณโหรามหาชน